วันนี้จะมาทำแกงหน่อไม้กัน สิ่งที่ต้องเตรียมตามรูปเลย เริ่มเลย อันดับแรกต้มหน่อไม้ใส่น้ำตาล เพราะว่าอยากให้หน่อไม้หวาน ต่อมาข้าวเบือ ตำข้าวเบือ ตำแฮงก็บ่ได้ ย้านข้างห้องได้ยิน ใส่พริกเขียว เพราะว่าข้าวเบือจั่งบ่แดงจ้า หน่อไม้พร้อมแล้ว แล้วเทน้ำยานางลงไปในข้าวเบือที่เฮาตำเมื่อกี้เด้อจ้า โคเล โคเล โคเลเข้ากันเลยค่ะ มาฮอดขั้นตอนสำคัญแล้วจ้า เทน้ำข้าวเบือลงไปโคเลกับหน่อไม้อยู่หม้อได้เลยจ้า จังหวะนี้ห้ามเผลอเด้อค่ะทุกคนค่ะ บ่ซั้นนี่ข้าวเบือติดหม้อนี่ โอ๊ย รับบ่ได้ รับได้อยู่แต่มันสิได้กลิ่นไหม้จักหน่อย ต่อไปก็สิใส่ปลาร้าแม่บุญล้ำ ล้ำ ล้ำ สิแม่หยังก็ใส่ได้เบิดเด้อจ้า เอกมาแล้ว ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวของเฮา ชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้ แล้วก็สิเป็นเครื่องเคียงเนาะจ้า มีหยังใส่ลงไปเลย ใส่เห็ดเผาะจ้า ตาแซ่บแฮง เห็ดเผาะแช่ฟรีซไว้ตั้งแต่โดนบักคักหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมใส่ผักขากับผักอีตู่นำเด้อจ้า ผักขาคือผักชะอมค่ะ ผักอีตู่ก็คือผักแมงลักนั่นแหละค่ะ อัดคลิปเสียงไปก็หิวข้าวไป ไปกินข้าวก่อนเด้อ